คุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดน่านค่ะที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านมีการแก้ไขปัญหาเรื่องของป่าไม้แบบบูรณาการทุกภาคส่วนนะคะโดยทางด้านของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านค่ะมีการลงพื้นที่ไปติดตามเยี่ยมชมโครงการป่าสร้างรายได้หรือสบขุ่นโมเดลค่ะ ที่บ้านสบขุ่นตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านพันเอกนิรันดร์ชัยทิพย์กาญจนกุลรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านร่วมกับสำนักงานด้านความยั่งยืนและพัฒนาชุมชนเครือเจริญโภคภัณฑ์อุทยานแห่งชาตินันทบุรีและหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้อำเภอท่าวังผารวมถึงผู้นำหมู่บ้านสบขุ่นนะคะร่วมกันลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมพื้นที่โครงการป่าสร้างรายได้หรือว่าสบขุ่นโมเดลค่ะเพื่อจะติดตามความก้าวหน้าของโครงการที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านได้ร่วมดำเนินการขับเคลื่อนโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
สำหรับโครงการสร้างป่าสร้างรายได้นะครับ มีราษฎรเข้าร่วมโครงการจำนวน เก้าสิบสาม ราย พื้นที่ป่า สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ ซึ่งดำเนินการที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีการส่งเสริมการปลูกพืชทดแทนการปลูกข้าวโพด ได้แก่ปลูกกาแฟอาราบิก้าจำนวน หกร้อยสามสิบ ไร่ ปลูกพืชผสมผสาน สามสิบ ไร่ ในพื้นที่ปลูกกาแฟก็มีการปลูกต้นไม้ใหญ่เพื่อเป็นร่มเงา ทำให้เพิ่มพื้นที่สีเขียวเกิดป่าไม้มากขึ้นครับ แล้วก็เป็นผลทำให้ราษฎรมีรายได้ที่มั่นคง โดยชุมชนบ้านศพขุ่นก็มีการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนในการแปรรูปผลผลิต โดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้มีการรับซื้อผลผลิตจากสมาชิก สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะรับฟังปัญหาต่างๆ พร้อมทั้งหาแนวทางช่วยเหลือ เพื่อผลักดันและขับเคลื่อนโครงการไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปนั่นเองครับ
ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้เองบ้านศพคุณหรือว่าศพคุณ
อืม